ดูดิเราจะมาแกะกล่องดูดิมีอะไรข้างใน
มีอะไรข้างในหรือเปล่าเออ
แกะกล่องครับ
ไปก่อนครับ
สั่งเลื่อยมาครับนี่ เบิ่งข้างในได้อย่างนี้ครับ
ในละอย่างแน่
การห่อกะ
กันพอ
มับ
ปั๊บ
มับ
ว้าว
เอา เดี๋ยวดิ ที่ได้อะไรมั่งเนี่ยของใหม่หรือของเก่าเนี่ย เอา นี่ครับตัวเครื่อง
เอ็ดเครื่องครับ
โซ่ แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ นี่กับบาครับบา
อีบ นี่ ดูดิ ดูดิ
นี่ครับตัวกับโซ่
ตัดโถครับ
ครับกระติกตวงน้ำมันครับครบครับ
โคครับ
ตัวนี้ แล้วก็
อา
แจ
อากา อันนี้
เครื่องมือ หกเหลี่ยมครับบล็อกกับบล็อกกับไขควง นี่ก็
โอเค
ตัวปิดบาโซครับ ซื้อมาในราคา
นี่มาแล้วค่ะ
2,300
500ค่ะ
69 บาทครับ
29 บาทกับ
เดี๋ยว ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ